ยุ่งเอาเจ้า
นี่วันหยุดพี่น้องคนบ้านจีกำลังย่างหมูกระทะ วันหยุดย่างกินกันทั้งทีเลยนี่มาครับพี่น้องนี่เอ๊ะมา กินยังกว่า โอ้มันสุกไปล่ะตักออกตักออก
อยากว่ะ ที่สูงบ่อยาก
ม่วนกันนี่พี่น้องหยอกกันนี่ยักแม่งยังนี่หมดเลยยุยุยะยะนี่ ต้มผักความครับ
มึงก็บ่เอาเก็บเศษของมึงน่ะ
โอ้ยสกปรกก็เสียมึงอีก
เอาสิมันสะอาด
เว้ยสักสุมือเด้อเอิ้นสาสุมือเด้อ
วายุแชมพูกูคือเบิดเร็ว
<laughs> เดี๋ยวปูยังอยู่นี่
ว่า
ไปเบิ่งในห้องเนี่ย3 ขวดปุ่นน่ะนุ่ม
โอ้สามขวดเขาบอกออกมาใส่เนาะใส่ของผู้อื่นนะ
อยู่ในห้องเลย
เออ
ได้อยู่ในห้อง
วายุสา
<laughs> โอ
เลย
ผู้มือ้โดนๆยังซื้อแชมพูเทือหนึ่งไหม
ย
จอมโจร
โอ้ว่าพักนะ
จอมโจรออกปาก ปานปอบ
อยู่ในห้องไปเบิ่งแน่สามขวดพุ่นน่ะ
เออบ่เปิดจักเทื่อ
เอาแล้วขวดนึงเอามาเปิดกันจ้องไงอยู่หันเนาะ
อันนี้ซื้อมายังทีละหลายเลยทีละ3-4 ขวดพุ่น
เอาใส่ของผู้อื่นเบิดก้อนไหนเอาของกูออกมาใส่
<laughs> พุ่น
บ่ไปแล้วโมย่าน
เว้ย
ชื่อบอกได้ว่าชื่อนี่ว่ะ
มู
เออพ่อได้มาอ่างมูอยู่
ย่านมูทั่วมันคือบ่ซื้อผงสาหัวเทียนวะ
เห็นแต่ว่าอันยังกว่า
ก็เลยซื้อมาไว้ในห้องซื่อๆนะ
เห็นแต่ว่ายังโจรลักนะมันหมูอันนี้โจรลัก อันยาตาหัวเนี่ยว่าเราขี่ไล่ปานนั้นดอกนม
หลัก
ขี้ไล่ก็ว่าขี้ไล่เจ้า
นั่น
โอ้ยก็จะ สมควรของบอลบอกให้อยู่ดอก
เฮ้ยขันได้ลุ่มนี่ลุ่มคักลุ่มเนี่ยเนาะ
แสดงว่าบอล
เอ้ามันเป็นความจริงดิ
มึงคือมาเอา อันใส่ผู้เดียวนี่อันใส่ผู้เดียวนี่ผมจะหัวขวดนึงนี่ใส่ได้จักเดือนเนาะ
เอาสองมือข่อยสาเทียหนึงหัวข่อยก็เลย
บ่ มึงใส่ได้จักเดือนบัด
เดือนกว่าอยู่เห็นว่าก็เลย
แสดงว่า3-4 เดือนแล้วถ้าเพิ่นบ่ได้ถ้าเพิ่นบ่ใส่ของเจ้าของนี่
ยัง
ของแต่ยังซื้อนี่ไหมไปลอนดอนบางยาข่อยก็ซื้อมาเลยดิไปลอนดอนบางยานี่ก็เลย
เพิ่นว่าจังได๋ก็บ่มอนี่ล่ะลักใช้อันแชมพู
อืม
ยามนั่นไปว่าให้มุตูเนาะว่ามุตูรักใส่แชมพูเพิ่นไหม
ดิ เออ อ่ะ
สามขวดแล้วในห้องน่ะสามขวดแล้ว
หน้ากระเตื้อไปลอนดอนมือน่ะนะหน้ากระเตื้อ
อ๋อทราบวัดคืออยู่บ่จักเดียวบ่ต่ออันว่าใช้
อ่ะ
เอา
ของเจ้าของเหรอ
มาตื่มสามขวดเห็นซื้อขวดเดียวนึง
มา
เออ
เฮ้ย คือนี่เบิ่งแนวอยู่ตั้งห้อง
ยามนั่นล่ะไปว่าให้มุตูว่ามุตูรักใส่เอา
คือนี่เบิ่งแนวอยู่ตั้งห้องอะนะ
สามขวดแล้วต้องอยู่ในห้องนะว่าเป็นปีแล้วนี่เอานี่
อันนี้ว่าแต่ว่าใช้ ของเจ้าของแต่ว่าของเจ้าของบ่เบิดแม่ของผู้อื่นเบิดเอาเบิดเอา
คือนี่เบิ่งแนวอยู่ตั้งห้องอะนะ
อันแล้ว
ยามนั่นล่ะ
อย่าโว้ไปเลย
ยามนั่นล่ะไปทวงหมู่มึงล่ะรักใส่แชมพูกูแชมพูกูหมด
อยู่ในห้องเนาะ
เอา
อยู่ในห้องมันบ่เปิดเลยเทียที่ในห้องน่ะ
โจยโว้ไปเลยจัง
แสดงว่าไปลักใส่เอาเพื่อนเอาอย่าของไม่ได้ซื้อ
โคกลางกันดีดิ
ซื้อมาสิ
เบิ่งโคกลางกันดีดิ3-4 คนนี่ลุ่มผู้เดียวนี่
อาที่แม่นอยู่ดอกว่าเนี่ย
นั่นเอาอีกแล้ว
ซื้อมาเสียเมียบ้านปะ
นี่แม่ว่าส้มผู้เสียมานะส้มผู้เหมือน
ฝากเมียบ้านปะ
มันจม
เมื่อตัวซื้อไม่บางยานี่มึงไปลอนดอนนี่
นั่น เอาอีกแล้ว
เป็นยังบัดนี้เป็นยังคือไปทวงหมู่อันว่าไปว่าให้หมู่ว่าหมู่รักใส่ของเจ้าของบัดเอา
โอ้มาแรกๆแชมพูข่อยใช้ได้เกือบ2 เดือนเกือบ3แม่2 เดือนครึ่งแม่
นั่น นั่นน่ะเห็นปะแสดงว่าเป็นปีแล้วถ้าไม่ได้ซื้อของเจ้าของเนี่ย
ซื้อมาไว้ยื้อซื้อตัวนี่กันว่า
เออ
เอออันนี้มีเหตุผลบัดนี้
เจ้าเห็นว่าเจ้าเห็นว่าเมียบ้านว่าหันนี่เมียบ้านสงกรานต์ว่าหันนี่
บัดนี้
เออ
ขนของไปจากนี่นั่นบ่มีหยังมีแต่ยาสระผมกับสบู่อย่างเดียวเลย เมียบ้านว่าหันนี่
โอ้ยโบคักโบแยงโบตัวทีม
บัดนี้เราก็ไปบอกให้หมู่บ้านว่าหมู่รักใส่ของเจ้าของ
แมน
ที่แท้เจ้าของรักใส่ของหมู่อื่น
เออ
ลงส่วนแล้วไปบีบของผู้อื่นเบิดว่าเขารักของเพิ่นนั่น
ลงทุนไหม
เออเพิ่นบ่ได้เอาออกของเพิ่นออกมาใส่เสียไปบีบของผู้อื่นเบิดแล้วว่าผู้อื่นรัก
เออลงสนไหมลงสนไว้ของมาใส่ไหม
ซื้อไปวันนี้โอ้กูบ่ทันได้เอาออกไปใส่ตัวนี่ขวดใหม่เป็นสาม
นี่คือเพิ่นนั่น
บ่ขวดไม้กันนั่นเดียวกับก็บ่ยกเบิ่งแหน่ในตะการน่ะ
บ่
อย่าอย่าอย่า
ใส่ของพื้นบ่ต้องยกของมาใส่บางนี่ติ
แก่ตัวบ่ขึ้นแต่มันแก่ตัวบ่ขึ้นมันขึ้นมา
ไปหยิบของผู้อื่นมาเอ้าแชมพูกูเบิดไว้แท้ผู้ใดมาลักของกูแท้ๆเพิ่นเอาแต่ของผู้อื่นใส่ บัดนั้นเงินได้อาทิตย์ละ2-3 หมื่น
เออ
ว่าอยู่คือได้เงินส่งเมียดูแท้แท้ๆรักอยู่รักกินของหมู่ใส่ไปอยู่จังซี่
เนี่ย
โอ้ยบ่คักบ่แน่เนาะนุ่มวัด
แชมพูกว่าละ9 บาทบ่ต้องรักบอกข่อยก็ได้ห้องน้ำบ่มี
หน้ามึงนี่นี่มึงอย่าบอกไปหน้ามึงอย่าบอกไปตำป้าตำดงไปเนาะ
ร้านซื้อให้แน่ เออ ซื้อให้ดอกแชมพูขวดละ 9 เหรียญเนี่ย
โอ้ย อันนี้ก็ดีเป็น
แม่นน้ำมัน
กองแตกน้ำเขาอันนี้ก็ได้
เอ้า
ว่าได้ไหม
ยามเจ้าเว้าเจ้าบ่ได้เว้าว่า
อันเด้
สูเด้เจ้าไปบอกกับข่อยบ้างนะตอนเจ้าซื้อแชมพู
ได้ยิน
เออ
มึงอะไรรักใส่แชมพูกูหมด
บ่บ่ทันได้กินอยู่
เออ มึงเล่นมาเอาตรงเล่นมาระบุโตเล่นมา
เด้
เออมึงสิเป็นไผก็มีอยู่สองคนเนาะยืนอยู่หั่นแม่เอา
แต่ไก่ยังยางมานำบ่อยข่อยซื้อแม่
เออ
ก่อนหน้ามึงมันบ่รักแชมพูหน้ารถมึง
โอ้โหไปเนาะ
โอ้โหว่ะ แก่นฟังใจมาแต่มื้อนั้นแล้วกูว่า
ว่าได้ไหมวะ
เฮ้ยมันแม่นมันน้ำตาหลังบีบเอาแล้วมันตัวบางจำพูนหมดบ่
ฉันข่อยสิได้ซื้อใหม่บัดนี้ไปก็เลย
เบิ่งอันแชมพูเพิ่นใส่อีหยังก่อน
เดี๋ยวมันสุกไปแล้วนะบ่ดู
ใส่โดบใส่เรียบผุนไหมแล้วกูใส่อันเฮ็ดแอนโซเลยเอามาติดไปใส่น้ำกันแดงเลยเอา
เออ
มึงขึ้นเบิ่งดูเอา
ข่อยก็ใส่อยู่โดบ โดบคนละแบบไหมคนละสูตร
มันใส่ ได้คือเก่าน่ะ
อันนี้นี่ส่วนอันนี้บ่รู้หรอกว่า ย่านแม่นอยู่หรอกนะ
อันนี้ก็กองแตกเขาดิน กองแตกเขาดิน
ย่านอยู่ ย่านแม่นความมันออกมา
อันนี้ก็กองแตกเนี่ยอันนี้กองตึงนี่กองตึงพี่น้องนี่กองตึงไงเนี่ย
อันว่า
ของข่อยก็ใส่โดบแม่นบ่ล่ะ
นี่กองแตกนี่กองแตกน้ำกัน
ก็สิเข้าห้องน้ำไปเห็นโดบของข่อยก็หยิบมาเบาแว้งโลดตัวสิจังซั่นตัวคน
เออ
โอ้บักได้มาลักใส่ของกูแท้ๆของข่อยนั่น
ที่ได้
อันนี้แม่นบ้านนี่เหรออันนี้
เออ บัตรของเจ้าของอยู่ในห้องว่าบัตร
เออ
โอ้ย
ว่าแต่ก็ของใส่โดบเฮาก็ใส่แม่บัดนี้
แม่นบ่เดี๋ยวนี้
เออเป็น
สุกไปสุกไป
พ่อทำนี่เหรอคนนี่
ก็ท่านข่อยสิได้เปลี่ยนยี่ห้อบ่บัดนี้แกไปไปมาบางอย่างนี่
เปลี่ยนยี่ห้อหยังบ่เนี่ย เปลี่ยนยี่ห้อหยังบ่เนี่ย
มึงจะไปใส่ซ้ำกันนะเพิ่น
บ่ใส่ซ้ำแล้วเดี๋ยวนี้ข่อยไปข่อยซื้อสูตรใหม่มาใส่แล้ว
เปลี่ยนยี่ห้อหยังบ่เนี่ย
นี่ยังว่ากระเทียมบ่เขากูนี่มันอยู่นี่
ฮะหนุ่ม ฮะ
ว่าเขาโดบเราข่อยใส่ ขวดละ14พุ่นแล้วว่าแม่นขวดละ9 บาทคือเจ้าเนี่ยพ่อแดงมาใส่
เออ
ของแท้ละบาดนี้ จ้างละมัดมึงเฮ็ดถึงแล้วมึงจะไปใส่ซ้ำก็เป็นใส่ซ้ำก็เป็นมันวานให้มึงใส่เห็นบ่
ถ้าใส่บ่ซ้ำก็ยังทวงหมู่อยู่เกียงมึงก็เว้าไป
เนี่ย
แชมพูโดบขวดนั้นข่อยทิมไว้หั่นเลยข่อยบ่เอาหยิบมาใส่อีกเทื่อเลยขวดนั้นข่อยทิมเลยพยายามใส่เอาใส่รถบัดนี้
ให้แน่ถ้ากูนี่กูไม่ได้ไปอาบน้ำในห้องน้ำเบิ่น เลยหลอดตัวไป
ถ้าแม่นมีมึงในหันก็สิว่ามึงอีกเด้อ
แม่น
ข่อยทิมเลยขวดนั้นใส่รถวะ
ท่วงเครียดหลายสิมาหา ฮะ
อ้ากูใส่เฮ็ดมาสิแต่ว่ากูสินั่นที่ดิบเดียว
เออ โอ้แสดงว่า
มาให้กูใส่โดบไหมเอา
มึงใจหัวมาโดนแล้วมั้ง
เออ ไม่ได้จะคว้างไปรักใส่ของมือหนูบ่ายเฮามึงคิดไม่ได้เครียดว่าอย่าง
อ่า
เรื่องไหน
โอ้ยมึงกูนี่ ปาดดินทิมแล้วมันก็
สุกไปอันนี้บัดนี้
สิกลับยาม
ข้าตะเว้านี่สุกไปบัดนี้
เหมือนเราต้องติดซุกว่าซุกเดี๋ยว
<laughs> เครียดหลายอันวะ
มึงกูปาดดินทิมแล้ว
โอ้มันเหลียบ่ละลิน
นะ
มันเหลียบ่ละลิน
โอ้ยปาดทิมแล้วนี่เนี่ย
มันฟงมากเหรอไป
เศร้าไปเบาเลยแล้ว
บ่สุกก็ไปควักคว้าของมันของมันนี่ มาพี่น้องเยี่ยมกันนี่เว้าม่วนกันอยู่ไปเรื่อยเว้าไปเรื่อยว่าผมรักยาทางหอกตาหัวไปเรื่อย
บอกอีหลีเหรอ
เออแซ่บป่ะเดี๋ยวนี้
มันเป็นความจริงเจ้าต้องรับความจริงให้ได้
เออ
ก็ในเมื่อเจ้าเว้าให้มั่ว แม่นบ่มอด
แม่นน่ะ
อันนี้กูเว้าถือปะ
มัด
ถือ
บอกให้หมูแต่ว่าข้องจะข้องบ่เบิดนี่เสียสิมัด
เออ
เอา
แม่นบ่เดี๋ยวนี้
เดี๋ยวว่า3 ขวดไหม
อันนี้มีเหตุผลอยู่นี่ เอาเมื่อนั้นซื้อขวดหนึงเมื่อนั้นซื้อขวดหนึงเอามันเรียกว่าสร้างหัวปะเนี่ย
เอาก็ไปซื้อลอนดอนอีกเด
ซื้อล้อนดอนอันเดียวคือเรียกซ้ำเอา
สองอัน
กับเพิ่นบ่ใส่
กัน
ไปเบิ่งแหน่อยู่ในห้องอ่ะเดี๋ยวออกมาใส่อยู่มื้อเนี่ย
นั่นเห็นว่าเกี่ยวออกมาใส่บัดนี้คนแล้ว
บ่แม่นจิ้มนวดจิ้มนวด จิ้มนวดนะ
แล้วบัดนี้คน
มึงบ่แปลกใจสิขี้หมาน้ำเพิ่นยังคือบ่บกจักเทื่อ
โอ้อันนี้กูบ่รู้
มันสิหมดแล้วเอ้ยมันสิหมดแล้วครีมอาบน้ำยังมาบ่หลาย
ดีนะข่อยใส่เป็นก้อนบ่แม่นใส่เป็นน้ำตู้ข่อยอีกบัดนี้กันที่มาน้ำเบิดอีกบัดนี้
โอ้ย บ่ขี้ไล่มันนั่นดอก
มึงสั่นแล้วมัด
โจรมีแต่ว่าโจรลักน้ำมันหมูอันนี้โจรลักยาสงวนบ่แม่นปานนั้นอย่าเว้าไป
ระวังตัวดีเลยนะ
มันบ่มีประวัติดอก
ระวังตัวดีนะเลย
โอ้ยันไม่ความมีนี่ละมาเถอะวะเนี่ย
เกิดเป็นคนคือสัว
ดังมาเนาะบัดเนาะไอ้ดิ้นไอ้ดิ้นน่ะ
ไอ้มึงนิ่งเว้าไอ้ตัวเตียบไหล
บ่ได้จัง ที่แรกกูก็บ่คิดอีหยังดอกว่ากูใส่เฮ็ดแม่นบ่
เห็นปะ
แต่อันคำเว้านี่ มันเกินไปโพดน่ะนะ
เห็นปะ
มันมึงที่ไปลักใส่ยาซาผมกูว่าซั่น
เออ
ที่มึงยังไงก็อยู่นำกันสองคนแม่เอา
มึงเจาะจงเล่นมา
ยาสระผม
เจาะจงว่ามึงเล่นมา
ยาสระผมกูคือหมดไว้เนี่ยเพิ่นว่า
เออ โอ้มันก็เป็นมันจะเขียนนี่จริงดิ
โอ้ยตาจีตาล้านมาดึงแขนเอาว่าหมู่แล้วเนาะเว้ากันเลยเออถามซื่อๆบ่เว้าเด้อนี่
เออ อันนั่งที่นี่มัน นั่งที่นี่มันถือว่าโอ้มัน ถือว่า
งานสอดหนามา มึงแม่นบ่มอดรักกันแชมพูหน้าใส่มันคือสิเบิด
ดู เออ มันถือว่าดูถูกกันเกินไปจังซี่นี่
เฮ้ยเห็นว่านี่มัน
เอาเลย
กองแตก
อันว่ามันดูถือว่าดูถูกกันเกินไป
กองแตก กองแตกก็มีอยู่
กูย่านกูเดี๋ยวนี้ไปอาบน้ำไตอยู่ดอกน้ำ <laughs> จักหน่อยนี่
โอ้ยโว้ไปหลายอามกันละ หันมือ
เงินอาทิตย์ละ800-900ดอลบ่กล้าซื้อแชมพูใส่มาลักของลูกน้องใส่ไว้นี่แม่
โอ้ย
แม่น
โว้ไปนะ
ส่งให้โลดคักๆเงินกับแม่ไผก็บ่ไผนี่ กูของมาลักอยู่ลักกินพ่อซะ
บัดนี้กูย่านอาบแล้วกูย่านกูคนออกมาไปทั้งนอกอยู่ความหามาไปห้อง
ว่าเมียบ้านเมียฮอดบ้านเขาบ้างอย่าเปียอีกต่างหาก
พวกเมื่อฮอดบ้านซื้อทองเซ็นซับโปรตีนพุ่นอ้างเขาแท้ๆมาลักใส่แชมพูลูกน้องอยู่ผีพ่อได้ซื้อทอง
อ่า
โอ้ยเขาบอกไปกักตัวเตียนมัด
บ่ต้องแปลกใจดอกเราใส่ห้องนั่น เป็นหยังรัก
มีแต่เงินเฮาล่ะซอยซื้อนั่นน่ะ
คือขนมนั่นนี่เรามาไว้ตู้นี่ก็ลงมาว่าเห็นหรอแม่
เออ
โอ้ย
นี่กูบอกโคตรแต่มอด
มึงลำใส่ขนมปังมาห้าโจอย่างเดียว
เฮ้ยกูซื้อไปเลยสองแผงก็ขึ้นไปก็ได้สี่อันขนมปังกันนะ
มา
ลำใส่ขนมปังมาห้าโจอย่างเดียว
บัด ยามยืมคือมายืมอยู่ในห้อง
เออ
บัดยามคืนก็บอกมาคืนในห้อง
โอ้ยกูไม่ได้แกกูเดี๋ยวมาให้อยู่ โอ้ยยืมมาสองงัวมาจังโอ้ยเดี๋ยวขึ้นมาให้
นั่นแหล้ว
นี่แล้วไอ้คือเอาเงินให้เราไปซื้อกุ้งนี่แล้ว40เหรียญบัดนี้ได้มาให้เจ้า15เหรียญกุ้ง
ที่เหลือไปใช้บัน
ว่าเฮา
ไปได้อีก25เหรียญลักเก็บไว้จังซี่แล้ว
โอ้วายอยู่ว่าจะว่าแต่นั่นนี่แล้วมาหามันนี่ เสียว่าเฮาให้เงินไปว่าพ่ออีกที่นี่
ยาม แล้วแม่นให้ไป90พุ่นบ่
เอา10 บาทแล้ว
โอ้ยแกมันลืมเป็นนี่ล่ะ
เงินทองก็บ่มีให้เขาเนาะ
เดี๋ยวโลเฝ้ากินเป้งแดงนี่แซ่บป่ะนี่
เปลี่ยนเรื่อง
สุกแล้ว <laughs> อันไหนแซ่บนุ่มมัดอันไหนแซ่บ อันนี้ป่ะแซ่บ
เสียบเบิดแล้วคนบ่ได้เฮ็ด
น้ำจิ้มไหม แซ่บป่ะเอามาฮะ
ว่าลูกมาช่วยแต่
ไม่แต่เพิ่งสิกิน
มัดลงมาซอยไอ้ตีนะ
เที่ยงคืนด้วย
กัน มากันพี่น้อง อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ไว้รับชมคลิปต่อไปครับผม
กดรายงานให้ผมนำเด้อครับ
กิน
บ่กดดอก
ฝากไว้ตำนี้ครับผมพี่น้อง
เสียย้อนไหลคือ
โอ้ย บอกกักนะ
บ่ติดตามพวก
จะกลับยามใดดิน